เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมสิทธิพล วิบูลย์ธนากุล ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขออภิปรายและตั้งข้อซักถามถึงคำแถลงนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงต่อรัฐสภาแห่งนี้ เรียนท่านประธานและเพื่อนสมาชิก เศรษฐกิจไทยโตต่ำต่อเนื่อง 5 ปีที่ผ่านมาโตเฉลี่ยเพียง 0.9 ถึง 1% ของ GDP นั่นหมายความว่าหากหักเงินเฟ้อเงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนอาจติดลบด้วยซ้ำ การมาของรัฐบาลที่มีประสบการณ์สูง ประกอบกับท่านนายกมาจากภาคธุรกิจ บริหารจนประสบความสำเร็จ ประชาชนจึงฝากความหวังมากว่าท่านจะช่วยให้คนไทยมีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี สมกับที่พรรคของท่านสัญญากับประชาชน ผมลองสวมหัวใจประชาชนคนหนึ่ง ก็คาดหวังจากท่านมากเช่นกัน ว่าสิ่งที่ท่านเคยสัญญาไว้จะปรากฏในการแถลงนโยบายวันนี้ น่าเสียดายหลายคำสัญญากลับไม่เจอ ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าหลายนโยบายเช่นเขตเศรษฐกิจพิเศษ การยกเลิกปรับปรุงกฎหมายที่ไม่จำเป็น ท่านเขียนรายละเอียดไว้น้อยมากว่าจะทำอะไร เอาแค่เทียบกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นโยบายเดียวกันคำแถลงของท่านรัฐบาลคุณประยุทธ์ยังเขียนละเอียดกว่านี้ สารภาพว่าเป็นอะไรที่ผมและเพื่อนสมาชิกเซอร์ไพรส์หรือประหลาดใจมากๆ พวกเราในที่นี้ให้ความสำคัญกับคำแถลงนโยบาย เพราะนโยบายที่เป็นรูปธรรมมีตัวชี้วัด เป็นเครื่องมือสำคัญของทั้งท่านในการบริหารราชการแผ่นดิน และของประชาชนรวมถึงพวกเราในการตรวจสอบ ผมขออภิปรายนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการค้าการลงทุน 3 เรื่อง ดังนี้ เรื่องแรกนโยบายต่อยอดเขตเศรษฐกิจพิเศษและระเบียงเศรษฐกิจ 4 ภาค ดังที่ระบุในคำแถลงนโยบายว่าเป็นการส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ เป็นเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ ตลอดจนเพื่อกระจายความเจริญและกิจกรรมทางเศรษฐกิจสู่ภูมิภาค คำถามคือท่านได้ประเมินหรือยังว่าท่านกำลังจะต่อยอดอะไร มันประสบความสำเร็จแค่ไหน มันดีหรือคุ้มค่าไหม เขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นนโยบายที่ใช้งบประมาณสูง รัฐทุ่มทรัพยากรงบประมาณไปในพื้นที่หนึ่งๆอย่างมีนัยสำคัญ มีการจัดระบบโครงสร้างสาธารณะ สาธารณูปโภค เวนคืนที่ดิน รวบบริการภาครัฐเบ็ดเสร็จ และให้สิทธิประโยชน์ต่างๆมากมาย เพราะมุ่งหวังให้เศรษฐกิจเติบโตเป็นพิเศษ เรียกว่าเพื่อพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษหนึ่งๆเราเทหมดหน้าตัก ขออนุญาตยืมคำท่านนายกนะครับ คำถามคือสิ่งเหล่านี้คุ้มหรือไม่ แถมวันนี้ท่านกำลังจะต่อยอดมันขึ้นไปอีก ท่านได้ไปดูหรือยัง EEC เป็นยังไง เขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนเป็นอย่างไร ท่านกำลังต่อยอดความสำเร็จ หรือท่านกำลังต่อยอดซากปรักหักพัง ผมมีประเด็นเขตเศรษฐกิจพิเศษมานำเสนอท่าน 3 ประเด็นเพื่อให้ท่านลองพิจารณาและตอบคำถาม ประเด็นที่ 1 ท่านกำลังต่อยอดความสำเร็จหรือความล้มเหลว จุดมุ่งหมายของเขตเศรษฐกิจพิเศษคือมุ่งเป็นเครื่องยนต์ให้เศรษฐกิจเติบโต เหนี่ยวนำการลงทุนดังนั้นคำถามเรื่องความสำเร็จจึงสำคัญ ท่านไปดูหรือยังว่าที่ทำมามันสำเร็จแค่ไหน ภาษีที่คนไทยลงไปได้ประโยชน์กลับมามากน้อยแค่ไหนมันเป็นเครื่องยนต์แห่งความหวังหรือเป็นเครื่องยนต์ที่ติดติดดับดับ ผมมีข้อมูลสำคัญมา แชร์ท่านครับเป็นข้อมูลทางการที่รัฐสภาเพิ่งได้รับรายงานผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติประจำปี 2565 หนึ่งในนั้นคือผลการดำเนินงานของเขตเศรษฐกิจพิเศษ ว่าเป็นอย่างไร เทียบกับตัวชี้วัดที่เคยตั้งไว้ก่อนเริ่มโครงการผ่านไป 4-5 ปีทำได้มากหรือน้อยกว่าหรืออีกไกลเท่าไหร่จึงจะถึงเป้าหมาย ผลการประเมินน่าสนใจครับหากดูเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้งหมดตอนเริ่มตั้งโครงการ เราตั้งว่าเศรษฐกิจในพื้นที่โตเฉลี่ยปีละ 5% ท่านทราบไหมครับทำได้จริงเท่าไหร่ทำได้จริงเฉลี่ยปีละ 1.02% หากเจาะไปดูที่แต่ละเขตเศรษฐกิจเช่น EEC ตอนเริ่มโครงการตั้งเป้าจะทำให้โต 6.3% ทำได้จริงนอกจากไม่เพิ่มยังติดลบ 1.27% ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ตั้งเป้า 5% ทำได้จริง 1.4% เขตพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนตั้งเป้า 3% อันนี้ดีหน่อยทำได้จริง 3% และเมื่อดูสถานะในการบรรลุเป้าหมายในรายงานใช้คำนี้เลยนะครับสถานะในการบรรลุเป้าหมายเกือบทุกเขตเศรษฐกิจมีสถานะในการบรรลุเป้าหมายวิกฤต ก็ต้องขอบคุณผู้จัดทำรายงานฉบับนี้ที่ซื่อสัตย์มากๆนะครับ แน่นอนผมตระหนักว่าทั้งหมดนี้ส่วนหนึ่งมาจากสถานการณ์โควิดแต่จากสถานะที่ผู้ประเมินเองก็เป็นห่วงว่าผลลัพธ์ของโครงการยังห่างไกลเป้าหมายยิ่งนักระดับที่เรียกว่าวิกฤต คำถามคือรัฐบาลกำลังจะต่อยอดอะไรไปสู่อะไรให้พี่น้องประชาชนเรากำลังทุ่มทรัพยากรไปถูกที่ถูกทางจริงๆหรือเปล่า นอกจากการเติบโตทางเศรษฐกิจที่หลุดเป้า หากไปดูการจ้างงานซึ่งเป็นตัวเลขจากสำนักงานสถิติจังหวัดก็ยิ่งชี้ความล้มเหลวชัด การว่างงานในเขตจังหวัด EEC มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นในระยองหรือชลบุรี นอกจากนี้หากเจาะไปที่เขตเศรษฐกิจพิเศษบางแห่งเช่นเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนผ่านมา7ปีใช้งบไปมากกว่า 50,000 ล้านบาทแต่หลายแห่งเช่นมุกดาหารนครพนมปีที่แล้วรัฐพยายามลดค่าเช่าจากไร่ละหลักหมื่นมาหลักพันนักลงทุนก็ยังไม่สนใจนักลงทุนหลายรายถึงกับใช้คำว่าถึงทางตันคำถามคือภาคเอกชนบอกถึงทางตันแล้วรัฐบาลยังจะต่อยอดอีกหรือ ยังไม่นับความย้อนแย้งของนโยบายเขตเศรษฐกิจในระดับยุทธศาสตร์หลายเรื่องที่รัฐบาลต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนจะต่อยอดเช่น วันนี้นักลงทุนเดิมๆที่ลงทุนในไทยมานานเช่นบริษัทญี่ปุ่นบริษัทสหรัฐอเมริกาตั้งคำถามว่าทำไมเขาไม่ได้ประโยชน์จากนโยบายนี้บ้าง ทั้งที่เขาอยู่กับเรามาก่อนสร้างประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไทยมานานแต่เพียงเพราะเขาไม่ได้อยู่ในเขตเศรษฐกิจที่รัฐบาลขีดเส้นใหม่อย่าง EEC หรือเขตเศรษฐกิจชายแดนที่ตอนเริ่มโครงการตั้งเหตุผลไว้ดีมากเพื่อรองรับอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเยอะจะได้อยู่ใกล้ประเทศเพื่อนบ้านแต่เอาเข้าจริงนักลงทุนบอกงั้นเขาไปตั้งที่ประเทศเพื่อนบ้านเลยไม่ดีกว่าหรือ ซึ่งก็ฟังดูสมเหตุสมผลนะครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่รัฐบาลต้องตอบให้ได้ตั้งหลักให้ได้ก่อนจะต่อยอดว่าท่านจะต่อยอดอะไรต่อยอดความล้มเหลวหรือไม่ ประเด็นที่2ครับท่านประธานท่านกำลังต่อยอดการทำลายและแย่งชิงทรัพยากรหรือเปล่า ท่านประธานทราบไหมครับจังหวัดไหนในประเทศไทยลักลอบทิ้งของเสียจากอุตสาหกรรมมากสุดอันดับ1ระยองอันดับ2ชลบุรีและทั้ง2จังหวัดนี้อยู่ใน EEC มันสะท้อนอะไรครับมันสะท้อนว่าการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ทำอยู่ ไม่ได้มีการเตรียมรับมือผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเพียงพอ ศักยภาพในการกำจัดขยะของ EEC ก็จำกัดมากนะครับเช่นขยะติดเชื้อที่ต้องกำจัดโดยเผาด้วยความร้อนสูงในระยองมีขยะติดเชื้อวันละ 10-12 ตันแต่มีศูนย์กำจัดที่ได้มาตรฐานรองรับได้เพียงวันละ 3.6 ตัน นั่นหมายความว่าแต่ละวันระยองมีขยะพิษท่วมเมืองเกือบ10 ตัน ขยะเหล่านี้กำลังทำให้น้ำปนเปื้อนสารพิษกระทบสุขภาพชีวิตพี่น้องประชาชนระยะยาว นอกจากน้ำปนเปื้อนสารพิษตอนนี้คนใน EEC ก็ยังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำครับ ภาคตะวันออกทั้งภาคต้องการใช้น้ำปีละ 4,100 ล้านลูกบาศก์เมตรเฉพาะ EEC อย่างเดียวต้องการใช้ที่ 2,400 ล้านลูกบาศก์เมตร อนาคตเมื่อโครงการ EEC พัฒนาขึ้นยิ่งต้องการใช้น้ำมากขึ้น ทุกวันนี้ถึงขนาดต้องดึงน้ำจากจังหวัดอื่นๆนอก EEC เช่นจันทบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ทำสวนของประชาชนไปใช้ ชาวไร่ชาวสวนฝากถามท่านนายกว่าเขาอยู่มาก่อนแต่วันนี้เขตเศรษฐกิจพิเศษกำลังแย่งน้ำเขาไปใช้มันถูกแล้วหรือครับ ในอนาคตเมื่อรัฐบาลต่อยอดนโยบายนี้ตามที่แถลงปัญหาเหล่านี้จะยิ่งรุนแรงขึ้นคำถามถึงรัฐบาลคือท่านเตรียมแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไรท่านกำลังต่อยอดปัญหาสิ่งแวดล้อมและทุกข์ร้อนประชาชนหรือไม่ ประเด็นที่3ครับท่านประธานท่านกำลังต่อยอดการรวบอำนาจอยู่หรือเปล่าเขตเศรษฐกิจพิเศษส่วนใหญ่จัดตั้งขึ้นภายใต้กฎหมายพิเศษให้อำนาจสูงในการบริหารจัดการเพื่ออำนวยความสะดวกนักลงทุนโดยเฉพาะรัฐบาลสมัยที่แล้วที่มาจากคณะรัฐประหารที่ออกกฎหมายเขตเศรษฐกิจพิเศษและให้อำนาจสูงมากเช่น EC ที่รวบอำนาจให้เลขาธิการสามารถอนุมัติอนุญาตตามกฎหมาย8ฉบับเช่นกฎหมายขุดดินถมดินกฎหมายควบคุมอาคารทั้งยังให้ทำผังเมืองใหม่ได้ที่แม้ระบุให้คุ้มครองผู้รับผลกระทบก็ระบุอย่างที่นโยบายท่านระบุนี่แหละครับรับฟังผู้มีส่วนได้เสียแต่ในทางปฏิบัติหลายกรณีประชาชนบอกไม่เคยทราบเรื่อง นอกจากนี้ยังยอมให้คนต่างชาติถือกรรมสิทธิ์เช่าที่ดินได้ยาวสุด 99 ปีและรวบสิทธิประโยชน์ จากกฎหมายหลายฉบับเช่น BOI ประมวลรัษฎากรพรบเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศพรบศุลกากร ท่านนายกกำลังจะต่อยอดการรวบอำนาจแบบนี้ต่อไปด้วยใช่หรือเปล่าครับ ท่านประธานครับการรวบอำนาจเป็นประเด็นสำคัญของเศรษฐกิจพิเศษเรายอมรวบอำนาจเพื่อหวังให้เศรษฐกิจเติบโตเราแลกมาด้วยอะไรบ้างเรายอมตัดการมีส่วนร่วมของท้องถิ่นปัญหาสิ่งแวดล้อมขยะทั่วเมืองเกษตรกรขาดแคลนน้ำกระทั่งแลกมาด้วยความเจ็บป่วยของประชาชนยังไม่นับว่าให้คนต่างชาติถือครองที่ดินได้นานขณะที่คนไทยจำนวนมากยังเข้าไม่ถึงที่ดินแต่ดูสิครับนอกจากนักลงทุนยังไม่สะดวกในการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ได้จริงเป้าหมายที่อยากให้เศรษฐกิจเติบโตก็ไม่เป็นดังหวัง บางเขตเศรษฐกิจถึงกับติดลบ แถมการว่างงานก็เพิ่มขึ้นท่านนายกกำลังจะต่อยอดเรื่องเหล่านี้จริงๆหรือครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ท่านนายกต้องพิจารณาท่านกำลังต่อยอดอะไร โมเดลหรือรูปแบบการพัฒนาแบบนี้มันคุ้มค่าหรือไม่เขตเศรษฐกิจใดควรได้ไปต่อไปต่อแบบไหน ท่านกำลังต่อยอดความล้มเหลวต่อยอดการทำลายทรัพยากรต่อยอดการร่วมอำนาจต่อไปใช่หรือไม่ ถ้าใช่เท่ากับท่านกำลังพลาดแล้วพลาดอยู่พลาดต่อ ท่านกำลังจะต่อยอดซากปรักหักพังด้วยภาษีของพี่น้องประชาชนครับ ประการสำคัญที่สุดขออนุญาตขีดเส้นใต้ไว้หนักๆประเด็นเขตเศรษฐกิจพิเศษท่านต้องให้ความสำคัญกับการหาประโยชน์ของกลุ่มทุนหรือธุรกิจบางประเภทเช่นอสังหาริมทรัพย์ คำถามสำคัญคือท่านนายกจะมีกระบวนการอย่างไรให้ประชาชนมั่นใจว่าจะไม่มีกลุ่มทุนใดได้ประโยชน์เช่นเข้าถึงข้อมูลหรือแผนพัฒนาล่วงหน้า นโยบายถัดมาที่ผมขออภิปรายได้แก่การหายไปของสิ่งที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้คือนโยบายเขตธุรกิจใหม่หรือ New Business Zone ซึ่งบรรจุทั้งในนโยบายของพรรคการเมืองที่ต้องใช้จ่ายเงินตามมาตรา 57 ของพรบประกอบร่างรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 และในเว็บไซต์พรรคเพื่อไทย ข้อมูลจากเว็บไซต์พรรคระบุว่าเป็นนโยบายที่ผนวกกุญแจ3ดอกได้แก่กฎหมายธุรกิจชุดใหม่สิทธิประโยชน์ใหม่และระบบนิเวศทางธุรกิจใหม่โดยมีจังหวัดเริ่มต้นคือกรุงเทพเชียงใหม่ขอนแก่นหาดใหญ่ หลักของนโยบายนี้เป็นการแก้ไขทบทวนกฎหมายใบอนุญาตที่ล้าสมัยเป็นอุปสรรคของภาคธุรกิจเป็นต้นเหตุการคอร์รัปชัน ผมติดตามนโยบายนี้เพราะคิดว่าจะมาทดแทนนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษมาแก้ปัญหาหรืออุดรอยรั่วที่นโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษสร้างไว้ คำถามคือในวันนี้ในการแถลงนโยบายผมพลิกหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ นโยบายเขตธุรกิจใหม่หายไป ยังดีเหลือไว้นิดหน่อยว่ายังยกเลิกปรับปรุงกฎหมายที่ไม่จำเป็น จึงอยากขออนุญาตเรียนถามท่านนายก2คำถามครับ นโยบายเขตธุรกิจใหม่ยังมีอยู่หรือไม่ถ้ามีจะทำอย่างไรทำไมจึงไม่มีในคำแถลงนโยบาย 2. ที่ระบุว่าจะยกเลิกปรับปรุงกฎหมายที่ไม่จำเป็นท่านจะทำอย่างไรมีเป้าหมายเมื่อไหร่ให้แล้วเสร็จสาเหตุที่เรียนถามท่านนายกตามตรงเพราะหลายรัฐบาลก็พูดแบบนี้ครับแต่พอเวลาผ่านไปทุกอย่างเหมือนเดิมเผลอๆผ่านไป4ปีไม่แน่ใจกฎหมายกฎระเบียบใบอนุญาตในยุคของท่านจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ดังนั้นคำถามสำคัญคือท่านมีแนวทางอย่างไร และในฐานะที่ผมสนใจและติดตามเรื่องนี้ขอเรียนท่านประธานว่าจากประสบการณ์ในต่างประเทศที่ประสบความสำเร็จเรื่องนี้ต้องเริ่มที่ประชาชนและภาคเอกชนครับต้องฟังเขาว่าอยากให้แก้อะไร รวมถึงท่าน นายกต้องมีกรอบเป้าหมายที่ชัดเจนแต่ต้นครับว่าจะแก้กฎใดระเบียบใดต้องเสร็จเมื่อไหร่หรือกระทรวงไหนรับผิดชอบเสมือน KPI ระหว่างรัฐมนตรีและท่านนายกรัฐมนตรีทั้งยังเป็น KPI ระหว่างรัฐบาลกับประชาชน การมีหมุดหมายที่ชัดเจนเท่านั้นที่ให้ภาคประชาชนหรือเอกชนช่วยตรวจสอบ คือหัวใจของความสำเร็จในเรื่องนี้ไม่งั้นเรียนท่านนายกตามตรงว่ายากจะสำเร็จ อย่างไรก็ตามผมต้องขอท้วงติงว่าการแก้ปัญหาเช่นเรื่องใบอนุญาตต่างๆหากทำในรูปแบบเขตธุรกิจใหม่เสี่ยงสร้างความเหลื่อมล้ำและไม่แก้ปัญหาได้จริงเพราะอะไรครับเพราะปัญหาใบอนุญาตเป็นปัญหาที่ครอบคลุมทั้งประเทศไม่ใช่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเช่นใบอนุญาตแรงงานต่างด้าวใบอนุญาตจัดตั้งธุรกิจจดทะเบียนพาณิชย์ใบอนุญาตสถานประกอบการโรงแรมสปาร้านอาหารสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาที่เกิดกับคนทั้งประเทศคนโคราชก็เจอคนเชียงรายก็เจอคนสมุทรปราการก็เจอถ้าท่านใช้วิธีนี้ในการแก้มันจะช่วยคนจังหวัดอื่นได้อย่างไร กล่าวได้ว่าวิธีนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะจุด ขาดความทะเยอทะยานไม่แก้ที่ต้นตอคงซุกปัญหาไว้ ที่สำคัญที่สุดปัญหาคอร์รัปชันจากส่วยจากใบอนุญาตที่ท่านโฆษณาว่าจะแก้จะยังดำรงอยู่ต่อไป ผมเสนอว่าท่านควรทบทวนสิ่งที่ภาษาในวงการเรียกว่ากิโยตินกฎหมายทั้งระบบ แน่นอนว่ายากกว่าแต่เกิดประโยชน์จริงและยั่งยืนกว่าคนทั่วประเทศได้ประโยชน์ และผมขอยืนยันว่าพรรคก้าวไกลพร้อมสนับสนุนการแก้ไขกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อประชาชนเหล่านี้ ประเด็นสุดท้ายที่ผมขออภิปรายคือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการค้าลงทุนในเรื่อง ที่นโยบายรัฐบาลระบุว่าจะเร่งเจรจากรอบความร่วมมือการค้าระหว่างประเทศหรือ FTA ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งกับนโยบายดังกล่าวครับเพราะการเจรจา FTA ตลอดรัฐบาลที่ผ่านมาหยุดชะงักทั้งจากไม่มีใครคบค้าและผู้นำไม่ให้ความสำคัญการมี FTA เพิ่มขึ้นเป็นประโยชน์กับไทยช่วยเพิ่มแต้มต่อในการส่งออกดึงดูดการลงทุนช่วยให้บริษัทต่างชาติเทคโนโลยีดีๆอยากมาลงทุนบ้านเรา ทุกท่านครับดูตัวเลขเปรียบเทียบ FTA ที่ไทยมีเทียบกับเพื่อนบ้านเราสิครับ เอาแค่เวียดนามไทยมี FTA 14 ฉบับครอบคลุม 18 ประเทศ เวียดนามมี 15 ฉบับครอบคลุม 53 ประเทศ เรียกว่าเราน้อยกว่าเขาทั้งจำนวน FTA และที่แย่ไปกว่าคือจำนวนประเทศที่ครอบคลุม แล้วอย่างนี้เราจะค้าขายแข่งกับเขาได้อย่างไรใครจะมาอยากลงทุนกับเรา สิ่งเหล่านี้สะท้อนในเงินลงทุนต่างชาติเข้าไทยที่ลดลงเรื่อยๆครับเทียบกับ 5 ประเทศในอาเซียน จากภาพจะเห็นว่าย้อนกลับไป 20 ปีก่อนเม็ดเงินต่างชาติไหลเข้าไทยมากสุดคิดเป็นสัดส่วน 33% ปัจจุบันเหลือ 6% ในทางตรงข้ามเวียดนาม 20 ปีที่แล้วมีสัดส่วน 18% วันนี้อยู่ที่ 28% นี่สะท้อนถึงเสน่ห์ของไทยที่ลดลง อีกภาพครับแสดงถึงความสามารถในการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมของไทยเทียบกับประเทศอื่น 20 ปีที่ผ่านมาสัดส่วนการส่งออกของเราแทบไม่เพิ่มเลยขณะที่เวียดนามเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง 20 ปี สิ่งนี้สะท้อนศักยภาพการแข่งขันของไทยที่ลดลง ดังนั้นสมควรแล้วที่รัฐบาลต้องเร่งเจรจา FTA อย่างไรก็ตามสิ่งที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญไม่น้อยกว่าการเจรจา FTA ใหม่คือท่านนายกต้องให้ความสำคัญกับการใช้ FTA ที่มีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์เต็มที่ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษที่เรียกว่า FTA Utilization จากรูปที่แสดงครับ จะเห็นได้ว่าอัตราการใช้ประโยชน์จาก FTA ของไทยค่อนข้างต่ำกว่า ประเทศอื่นๆเฉลี่ยเพียง 30% ของการส่งออกนั่นหมายความว่าอีก 70% ของการส่งออกเราไม่ได้ใช้สิทธิ์ FTA และถ้าเจาะลึกไปในราย FTA เราพบว่าหลาย FTA มีอัตราการใช้ประโยชน์ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนี้ด้วยซ้ำ สิ่งที่อยากเรียนถามท่านประธานสภาผ่านไปถึงท่านนายกเกี่ยวกับ FTA คือท่านมีเป้าหมายในการเจรจา FTA อย่างไร ท่านมีแนวทางส่งเสริมให้ใช้ FTA ที่มีอยู่ให้ดีขึ้นได้อย่างไร และประการสำคัญที่สุดพี่น้องประชาชนฝากถามมาครับท่านมีจุดยืนอย่างไร ต่อหลายประเด็นที่เขากังวลเช่นเรื่องเมล็ดพันธุ์พืช หรือการเข้าถึงยา ซึ่งเป็นประเด็นที่อยู่ใน FTA หลายฉบับทั้ง CPTPP และ EU สาเหตุที่ต้องเรียนถามท่านนายกเพราะ ไม่เร็วก็ช้าท่านต้องตัดสินใจ ประชาชนจึงอยากทราบว่าท่านมีจุดยืนอย่างไรในเรื่องนี้ สำหรับข้อแนะนำเรื่อง FTA ท่านนายกต้องกำหนดยุทธศาสตร์เป้าหมายและตัวชี้วัดที่เหมาะสมครับ เช่นสำหรับ FTA ใหม่ยุทธศาสตร์และตัวชี้วัดคงไม่ใช่แค่ FTA กี่ฉบับ แต่ควรเป็นความครอบคลุมกี่ประเทศ ประเทศเหล่านั้นค้าขายกับเรามากแค่ไหนเซ็นแล้วจะช่วยกระตุ้นการส่งออกให้เราได้เท่าไหร่ เซ็นแล้วจะประหยัดภาษีให้ผู้ประกอบการได้แค่ไหน เพราะต้องเรียนตามตรงว่ากำลังทรัพยากรเจ้าหน้าที่มีจำกัดผมเห็นใจเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์มากๆนะครับ เราจึงจำเป็นต้องจัดลำดับความสำคัญ หากเราไปทุ่มกับ FTA ที่เราค้าขายด้วยน้อยย่อมเกิดประโยชน์น้อยกว่า ในขณะที่ FTA เก่าตัวชี้วัดควรเป็นเราจะผลักดันให้ผู้ประกอบการใช้ FTA ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่โดยเฉพาะช่วยให้ผู้ประกอบการรายเล็กใช้ประโยชน์ FTA ได้ดีกว่านี้ สุดท้ายครับจากนโยบายกระตุ้นการค้าการลงทุนที่ผมกล่าวไปผมขอตั้งคำถามว่าท่านกำลังอยู่ในภาวะรัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหรือกำลังต่อยอดความล้มเหลวความผิดพลาดอยู่หรือเปล่าอย่างที่ว่าพลาดแล้วพลาดอยู่พลาดต่อ เหตุแห่งความล้มเหลวมี3ประการครับ 1. ท่านกำลังต่อยอดยุทธศาสตร์แบบเดิม 2. ท่านกำลังต่อยอดการรวบอำนาจแบบเดิมและ 3. ท่านกำลังต่อยอดการไม่เห็นหัวประชาชนแบบเดิม ทั้งหมดนี้ผมได้แต่หวังว่าท่านนายกจะไม่เป็นแบบนั้นครับท่านนายกจะกำหนดยุทธศาสตร์และตัวชี้วัดใหม่ในการออกแบบนโยบายเศรษฐกิจท่านนายกจะให้ความสำคัญกับการกระจายอำนาจและสุดท้ายท่านนายกจะให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจแบบเห็นหัวประชาชนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านสิทธิพลครับ